ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ นางพันนีโภคทรัพย์ ตำแหน่งครูวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ ประธานกรรมการ นายศักดิ์นรินทร์ศรีบุรม ตำแหน่งครูวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ กรรมการ นางทองประกายมายอด ตำแหน่งครูวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ กรรมการและเลขานุการ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดมุกดาหาร สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้า นายธรรม์พงษ์ กันหาชน ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ประวัติผู้ขอรับการประเมิน เกิดเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ สาม สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดมุกดาหาร รวมอายุราชการ สี่ ปี หนึ่ง เดือน ประวัติด้านการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดขอนแก่น ระดับปริญญาตรีสำเร็จการศึกษาในสาขาวิชาศิลปศาสตร์บัณฑิต โปรแกรมวิชาศิลปกรรม ออกแบบนิเทศศิลป์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต กรุงเทพมหานคร ระดับปริญญาโทสำเร็จการศึกษาในสาขาวิชาศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น โดยมีงานที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งโรงเรียน ดังนี้ งานบริหารสินทรัพย์ งานสารบัญฝ่าย งานภาษามือในโรงเรียน งานสื่อและนวัตกรรม โดยมีการปฏิบัติงานตามชั่วโมงปฏิบัติงานตามตารางสอน ดังปรากฏ พร้อมทั้งปฏิบัติงานตามชั่วโมงปฏิบัติการสอน งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ งานสนองนโยบายและจุดเน้น และงาน พี แอล ซี ดังปรากฏ ในการปฏิบัติงาน การมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศกำหนดจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง โดยมีผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ด้านที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ด้านที่สาม การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ขอรายงานผลรายด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าวิเคราะห์หลักสูตรสาระการเรียนรู้และผลการเรียนรู้ และนำไปใช้ทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับสาระการเรียนรู้และผลการเรียนรู้ มีการปรับประยุกต์หลักสูตรรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนท้องถิ่นและสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบหน่วยการเรียนรู้โดยการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ท้องถิ่น และเหมาะสมกับผู้เรียน และมีกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง หนึ่งจุดสองจุดสอง การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้สอดคล้องกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ธรรมชาติของผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น ที่มีองค์ประกอบครบถ้วนตามรูปแบบที่หน่วยงานการศึกษา หรือส่วนราชการต้นสังกัดกำหนด และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงมีกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สร้างสรรค์ สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้และผู้เรียน หนึ่งจุดสองจุดสาม กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่เน้นวิธีการปฏิบัติที่มีความหลากหลาย ใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ การวัดผล และการประมวลผล ตามแผนจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้สอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียน และสาระการเรียนรู้ประเมินผลการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงให้มีคุณภาพสูงขึ้น หนึ่งจุดสองจุดสี่ คุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้ามีผู้เรียนที่รับผิดชอบสอนทั้งหมดในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สี่ คน มีผลการพัฒนาคุณภาพเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด หนึ่งจุดสาม การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าคัดสรรและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ นำไปใช้การจัดการเรียนรู้อย่างเหมาะสมกับผู้เรียน ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้และจุดประสงค์การเรียนรู้ ประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าคัดสรรและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลายเหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการประเมินผลตามสภาพจริง และมีการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผล หนึ่งจุดห้า การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้อง นำผลการแก้ปัญหาหรือการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนไปใช้ ด้านที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัยและมีความสุข ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิด มีทักษะชีวิตและการทำงาน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สองจุดสอง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้ารวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำและใช้สารสนเทศของผู้เรียน ในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ และวิธีการที่หลากหลายในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สองจุดสาม การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียนหรือประจำวิชา ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารชั้นเรียนหรือประจำวิชาอย่างเป็นระบบ ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน และใช้สารสนเทศการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน ด้านที่สาม การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าจะทำแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการจำเป็น หรือตามแผนกลยุทธ์ของหน่วยงานการศึกษา หรือส่วนราชการต้นสังกัด และได้พัฒนาตนเองตามแผน สามจุดสอง การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำองค์ความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ